สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ช่วงบ่ายพี่น้องนะครับ วันที่ 30 กรกฎาคม 2567 นะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาปู่ 05 นะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้มาหาปู่ มาอยู่นะครับ แต่ว่าบ่พ้อปู่ ท่านผู้ชม เอางวดนี้นะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ เดินทางมาหาปู่โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันนะพี่น้อง งวดนี้ปู่จะเน้นนะครับ จะย้ำให้ชุดไหน <laughs> ก็มาหาปู่หลายมื้ออยู่ครับ ปู่บ่อยู่นะครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ปู่อยู่อยู่นะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
มาบ่ค่อยพ้อปู่นะครับ
งานหลาย
งานหลาย ปู่ติดกิจนิมนต์ งานหลายท่านผู้ชม เอา
งาน
นะครับ
งาน
เอาใกล้ๆ มื้อโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปู่เนาะ หาได้โชคนำปู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่บ่ค่อยได้อยู่พี่น้อง ติดงานนะครับ มาก็บ่ค่อยพ้อ ถือว่าโชคดีที่ปู่นี่
ฝนตก
ฝนตก
โอ้ย
<laughs> ตกแฮงอยู่บ่ปู่ อยู่บ้านตกแฮงอยู่เด้ แต่ว่าตกบ่โดน
แฮงสองมื้อวาน
อยู่บ้านไหมปู่ ทางบ้านน้ำบ่พอจะหง
วันที่ 1 ที่มันออก
ครับ 1 สิงหานะครับผม
สิงหาคม
ดึงได้บ่ล่ะปู่
ได้แล้ว ที่ 1 สิงหาคม
ครับ ปู่ 05 นะพี่น้อง
336 ที่มันออก
แม่นครับ 336
ออกไปยังไงก็ออกเนาะ
ครับ
เอามันก็มาหา 50 ซั่นนะ
โอ้ บ่มาจักเทื่อปู่ 50 ก็ได้
บ่เข้าเลขรถเฮา
เลขรถปู่ก็ 550 นี่ท่านผู้ชม แม่นบ่ปู่ ครับ อันนี้เป็นสูตรแนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่ไล่ตามสูตรลงให้เบิ่งก่อน
สูตรมาสิ
998 ปู่
ตามมันล่ะ
ครับ
ตามสูตร
000 โอ้
ระวังไว้ด้วย
224
ตามสูตร
ก็จะลง
336
ลงก็จะลง 336 คือกันนะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสูตรแนม 3 ตัวท้าย เลขท้าย 3 ตัว เสียงฝนมาอีกแล้ว อันนี้สูตรสี่ทิศ
ทิศ
สูตรสี่ทิศก็ตั้ง 6 เนาะปูเนาะ
ตั้งตัวท้าย
ตั้งตัวท้าย 6 6 7 8 9
สี่ทิศ
ครับ ผมมักสูตรสี่ตัวพี่แล้วปู
สี่ทิศ
ครับ อันนี้สูตรสี่ทิศได้ 60 17 28 93 โอ้ เลขงามแท้
0 1
ครับ
สี่ตัว
013 0134 อันนี้ชุดสี่ตัว
สี่ตัว
วิ่งตัวได้ละปู
วิ่งศูนย์แล้วมันมาหลายตัว
ครับ เขียนวิ่งให้ปูแล้วก็เน้นให้เอฟซีเพิ่นนะครับปู
ศูนย์มาสามตัวผมได้อยู่นี่ก็ได้
<laughs> สีแดงขีดตัววิ่งให้นะปู
ศูนย์
ปูให้วิ่งศูนย์นะพี่น้องเด้อ
อ๋อ
สูตรสี่ตัว 0134 เอาเดี๋ยวปูจับให้ จับคู่ให้
จับคู่ว่ะ
ครับปู
03
ครับ
01
ตัวใหญ่ๆเด้อปู
01 เนี่ย
ครับ 01 03
60
60 มีแล้วปู
โอ้ มีแล้วเดี๋ยวนี้
ครับผม
แล้วล่ะ
อันนี้บ่มาบ่ปูนี่ 0 กับ 4 บ่มานำกันบ่ปู
จัก <laughs> บอกให้บ่ได้ 24
ครับ
24 74
ครับปู
62 28
28 มีเลยปู
มีแล้วเนาะ เอาแต่ 62 นี่เนาะ
ครับ ครับผม
62 12 เอาบ่
งวดที่แล้วออกเลยได้ปู 21
มันออกแล้วเนาะ
<laughs> หรือปูมักบ่ครับ หรือจังใด
จักแล้วมันมาอีก
ครับผม
มันก็มีเท่านี้แหละ เลขมันเข้ากันกับซุมนี้เนาะ
อันนี้จะมาบ่ละปูทะเบียนรถนะ
จักแล้ว ปูก็มักอยู่
ติดศูนย์ก็มักอยู่เด้
60 50 ใกล้กัน
ครับ เอามักก็เขียนให้เอฟซีเพิ่นนำปู
ที่ 50 บ่
เพราะว่าก็ติดศูนย์ปูเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็ติดศูนย์อยู่นี่
เอาโค้งสุดท้ายเลยแหละ ให้ปูเน้นให้ได้อปู ครับผม
เน้น เน้นศูนย์
สีแดงนะปู
สีแดง
ครับ
เน้น 62 24 กับ 01
01
62 เท่านี้ละ
ครับ
ไล่ตาด้วย
ครับ สามตัวมีบ่ปู่
สามตัวก็สอง นี่แหล้ว กันบ่เอาหลักร้อยหารบ่มานี่ก็สิเอา 1 2 4 ไปจั่งซั้นแหละนี่ มาสิได้เนาะ สามตัวเนาะ
ครับ
1 2 4 ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็งามอยู่นี่ 74 62 ดิ นี่ล่ะ นี่บ่ 462 เท่านี้ละ
ครับ 62 ก็ใส่ตัวเน้นอยู่เนาะปู่เนาะ แต่ว่า 01 นี่บ่มีตัวจับใส่สามตัวบ่ปู่
01 4 เท่านั้นแหละ 401 เท่านั้นแหละ เอาก็ได้
ครับ 1221 จะมาอีกบ่ปู่
จัก มันก็มาในนี่อยู่
ครับ
เอาอยู่ เป็นเลขตัดนั่น
ครับ
เลขตัดงวดมัน
แต่บ่ได้จับให้เนาะปู่เนาะ บ่ได้ตัดออกมาให้บ่ปู่
เออ เบิ่งเอาโลด แน่นละ
ครับ
มักบ่คือกันนี่
ครับ
ผู้หนึ่งมักไปอย่างหนึ่ง
บนล่างได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม สามตัวนี้มีตัวเน้นบ่ปู่ สามตัว
สามตัวเน้นบ่
ครับ
เอา เน้น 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 เน้น
462 401 กับตัวที่เน้นเลยนะปู่เนาะ เออ
นี่ละ เอา หันไป
ท่านผู้ชมนะครับ
ท่านผู้ชมเบิ่ง เอฟซีเบิ่ง
จะบ่มาในชุดนี้บ่ปู่นี่ 03 04 13 14 นี่
บ่ได้แล้ว
ปู่บ่ได้จับให้ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ ปู่ 05 นะครับ เลขสี่ทิศปู่ก็จะมี 60 17 93 28 นะครับ แล้วก็เลขเด่นสี่ตัวปู่มี 0134 นะครับ ผู้ใดมักชุดนี้ก็จับ 03 04 13 14 แค่สี่คู่
แต่ว่าชุดนี้มันติดตลอดนะ
ครับ ชุดนี้มาตลอดนี่ปู่ ปู่จับให้แค่ 01 กับ 03 13 14 บ่ได้จับให้นะปู่เนาะ
เออ มัก 14 ก็เอา นี่อยู่ในนี่ละ
ครับ
14 24
ถ้าวิ่งพี่น้องวิ่ง 0 นะครับ สองตัว 01 03 60 24 74 62 50 ปู่เน้นให้สองคู่นะครับ 01 กับ 62 นะครับ สามตัว 124 462 401 นะครับ ก็เน้นที่ 462 กับ 401 นี่ครับ ตัวที่ปู่วงกลมให้นะครับ แต่ว่าผมมักชุดนี้แล้วปู่นี่
โอเค
นี่พี่น้อง ชุดเลขเด่นสี่ตัวนี่พี่น้องนะครับ จับวนเอานี่เลย 03 04 13 14 เนี่ย เอาท่านผู้ชม ถือว่าโชคดี มื้อนี้มาพ้อปู่นะครับ ฝันดีเนี่ยบ่ปู่
บ่ฝันหยัง
ครับ ไปทั้งพุ้นเพิ่นไปทั้งซอยงานเพิ่นก็บ่ได้ตัวเลขมาบ่ปู่
บ่ งานมันได้งานจังหวัดงานนั่น
ครับปู่
ไปประชุมอบรมมันนั่น
ไปประชุมอบรม ครับ งานนี้ได้งานปู่กู่แก้วเฮานี่เด้ ปู่ได้ไปอยู่บ่
โอ้ อันก็งานเขาเจ้ามาบิณฑบาตซื่อๆ
บ่ปู่
บิณฑบาต
จักรูปปู่ มาจักรูป
ห่วย บ่ 120 รูปบ่
เอา 100 กว่าติ
100
เอา ผม โอ้ ผมถามมหา ท่านมหา โอ้ มันว่า 73
เออ นะครับ 70
70 หรือ 73
70 กว่ารูป
70 กว่ารูป เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ ให้โชคให้หมาน แคปหน้าจอหนึ่งอีก แคปหน้าจออีกรอบ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเน้นชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ มักชุดสี่ตัวปู่นี่ 01 กับ 34 นี่จับวนเอาในนี่ แต่ว่าผู้ใดมักของปู่ ปู่เน้นให้ 01 กับ 62 นะครับ แคปหน้าจอครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ ให้โชคให้หมานนะปู่เนาะ
เจริญพร
สวัสดีครับ สาธุครับผม
รวย
ครับผม